เอาละฮะเตรียมเป็นคุณนายเต็มตัวหรือไม่นะฮะงานนี้สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะหลังจากที่สามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลนั้นนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอนั้นได้ลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งก็มีการแจ้งข่าวผ่านสื่อมวลชนไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะยิวเองก็ได้มีการเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพครับเพื่อที่จะสอบเป็นนายร้อยนั่นเองนะครับโดยสอบที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าการเป็นพ่อลูกอ่อนนั้นนะฮะการที่จะห่างลูกได้เนี่ยก็ต้องทำใจยากนิดนึงนะฮะก้าวออกไปจากบ้านก้าวเดียวก็ต้องบอกว่าคิดถึงลูกกันแล้วล่ะฮะแล้วก็งานนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเห็นโมเมนต์ต่างๆมากมายนะที่คุณพ่อยิวเนี่ยเป็นห่วงน้องยูจินคิดถึงน้องยูจินรวมถึงภรรยาสุดที่รักอย่างเจนนี่รัชนกอีกด้วยนั่นเองนะฮะล่าสุดเจนนี่ก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับบอกว่าจะได้เป็นคุณนายหรือว่าไม่ได้เป็นคุณนายเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะหลังจากที่สามีของเธอนั้นสอบนายร้อยเสร็จแล้วก็ผลออกมานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปตามที่ตั้งใจวางอนาคตกันไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคนเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทดสอบทดลองตัวตนของตัวเองได้แล้วก็เดินทางตามเส้นทางของตนเองได้นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะได้หรือว่าไม่ได้เนี่ยนะฮะเจนนี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นแรงใจให้กับสามีของเธอโดยตลอดนั่นเองนะฮะกับอาชีพที่สามีรักแล้วก็เป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันนั่นเองครับเดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนในคลิปวิดีโอนี้กันครับ
คุณพ่อไปสอบ <coughs> ไปสอบที่กรุงเทพค่ะ ไปสอบนายร้อยก็คือ อย่างที่บอกว่ายิวเนี่ยกับเจนนี่ก็คือวางแผนกันว่ายิวจะสอบนายร้อย แต่ว่าสอบได้หรือไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็คือให้กำลังใจอย่างเดียวเลย หลายคนบอก เอ่อต้องได้เท่านั้นนู่นนั่นไม่ไม่ไม่คือคนก็สอบเยอะใครได้ก็ดีใจด้วย แต่ถ้าพี่ยิวได้ก็ถือว่าโอเคก็สมปรารถนาที่เราได้วางแผนชีวิตกันไว้เนาะแต่ว่าอย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะผิดหวังด้านใดเนี่ย เราก็ยังมีด้านอื่นเสมอ เพียงแค่เราอย่าหยุดที่จะทำอย่าหยุดที่จะฝันเนาะแต่ถ้าพี่ยิวได้ก็ถือว่าโอเค ก็เป็นคุณนายเป็นหนึ่ง
อืมคุณนายไปหนึ่งค่ะ
ก็ต้องซ้อมแบบว่าถือกระเป๋าแบบคุณนายก็ อะไรนะ อ๋อฉันเป็นคุณนายค่ะฉันเป็นคุณนาย <laughs> หูเจ็ดพัน
เจ็ดพันหนึ่งร้อยคนค่ะ เลิศ
ตบมือดังไม่ได้นะ ลูกฉันนอนอยู่
ลืมลืม
คุณหนูยูจินเขานอนอยู่นะคะ
นั่นหนึ่ง
เมื่อกี้ก็คือเพิ่งวางสายก่อนเข้าไลฟ์เขาก็บอกว่าที่รักตั้งใจทำงานนะครับ จุ๊บๆอะไรแบบนี้แหละ นี่ลงพัวตัวเองดีว่าลงพัวชาวบ้าน
ถูกต้อง
นะคะบางคนบอกอีนี่มันหลงผัวชอบชมผัวอันนู้นนี่นั่นผัวตัวเองดีกว่าผัวชาวบ้าน